เทคนิคร่างกายสุขภาพแข็งแรงนี่
จ้า
มีหยังแน่ๆยาย
แล้วที่มีหยังก็มีแต่หัวใจแหละเนาะ
มีแต่หัวใจ <laughs> มีแต่หัวใจอีหลีนะยาย ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าทุกข์อย่าโศกอย่าแม่นบ่ยายจังได
จ้า บ่โศกบ่เศร้ากับลูกกับหลาน อ๋อ แล้วก็หัวเราะ
อ๋อ ก็หัวเราะเนาะ
เนี่ยสิละ
อ๋อ โอ้ย ร่างกายแข็งแรงได้99ปี
เออ
ถามจริงเคยเข้าโรงพยาบาลบ่ยาย ป่วย เคยป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่
บ่ฮู้โรงพยาบาล
เอ้า บ่เคยไปดิ
เออ คันไปป่วยไปฉีดไปน้อง เขาไปโรงพยาบาล แม่ไปอยู่ แต่แม่เองนี่สิไปเจ็บไปไข้ไปป่วยไปโชคสิ บ่มี
บ่มี
บ่มีเลย มันว่าเดี๋ยวเขาโรงเรียนทนได้ลูก บ่ มาเกิดก่อนโรงเรียน
มันเกิด <laughs> เกิดก่อนโรงเรียน
เออ
อ๋อ ลองกอไก่ กอไก่ ฮอหนูหูแกบ่
กอไก่นี่ฮู้อยู่ สระอี สระอือ สระอุ สระอู ไล่ไปได้อยู่
อ๋อ ไล่ได้
หังมันบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าโรงเรียน เรื่องนี้หลังค่อมตามปกติเนาะ คือคนเฒ่าก็ต้องนั่ง แต่ว่าเจ็บขา เจ็บแข้ง เจ็บขาบ่เวลาเดิน
บ่มี บ่เจ็บ
ลองย่างเบิ่ง บ่เชื่อ
บ่เชื่อแล้วคุณย่างเขาก็ย่างไปไหวๆ ไปสิ หังเป็นมันดอมตัวนี้
อ๋อ มันจะดองจังซั่นเนาะ
เออ
มันกระจองธรรมดาแหละยาย ไอ้ยาย อวยพรให้คนเบิ่งคลิปนี้แน่ครับ เอาหันหน้ามานี่ อวยพรให้ผม อวยพรให้ลูกหลาน ให้เฮ็ดจังใดจังแซ่ ให้อายุมั่นขวัญยืน มีความสุขคืออย่างยายก็ได้ บ่มีความทุกข์ความโศก เอาอวยพรหันหน้ามาเนี่ย
มันบ่มีแม่นหยังเลยลูก แล้วแต่จิตแต่ใจของเจ้าของเนาะลูก
ของหยังยายนี่
ม่วงสุกตีเลย
<laughs> เอาไปกินกับข้าว
จ้า
อ๋อ
นี่จะว่าจะแข็งแรง
กินกับยาย กินกับข้าวแบบไหน มะม่วง ใส่ข้าวเหนียว
จ้ำข้าวเหนียวนี่แหละ
จ้ำข้าวเหนียวเลย
จ้า
ว้า
นึ่งข้าวแล้วก็ผัด
โอ้
เอาข้าวเหนียวตัวยกินเนาะ
โอ้ ร่างกายแข็งแรงเนาะ อายุจักปีก็ยาย
99
90
99 ปี
จ้า
99 จักเดือนเหรอ ปีใหม่นี่ 100
ไปก็ 100
ป๊าด ร่างกายแข็งแรง
บ่ เกิดมาเป็นโตคน บ่เคยเจ็บเคยไข้ บ่เคยป่วยเคยโรค อยู่จักทีละลูก เฮ็ดเวียกปุ่นปุ่นนึงสิ
เทคนิคร่างกายสุขภาพแข็งแรงนี่
จ้า
มีหยังแน่ๆ ยาย
แล้วที่มีหยังก็มีแต่หัวใจแหละเนาะ
มีแต่หัวใจ มีแต่หัวใจอีหลีนะยาย
ไอ้
ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าทุกข์อย่าโศกอย่าแม่นบ่ยายมันจังได
จ้ะ บ่โศกบ่เศร้ากับลูกกับหลานเว้าแล้วก็หัวเราะ
อ๋อ พ่อก็หัวหล่อเนาะ
แล้วหัวเกินเนี่ยสิละ
อ๋อ เนี่ย อาหารการกินล่ะยาย
อาหารการกินนะ มันอยากแล้วลูกคนอยากกินกับเมี่ยงเมืองกับมาฝานฝานแล้วก็
มะม่วงนี่นะ
ที่เขาแล้วก็แล้วไป
อ๋อ
แล้วมือแล้วเว้น แล้วปีแล้วเรียน ต่อไปค่ะ
พวกผักพวกหยังได้เคยได้กินบ่ยาย
พวกผักพวกหญ้าก็กินอยู่บ่ขาดดอก
โอ้ บ่ขาด
บ่ขาด
ปลูกเองหรือว่าจังไดครับ
ผักน่ะโอ้โหแล้วแค่สิอยากว่าลูกผักซ้ำสิกินเนาะ
ในหัวในสวนนี่น่ะ โอ้
มาเถอะฝุ่นมาแขกมาย้อนก็มีมาเขียวก็มีสมาปีสมาปุ๋ยผักกระเด้าก็มีเจียวก็เจียวที่เต็มมันคนลงไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนาะ โอ้ยร่างกายแข็งแรงได้99ปี ถามจริงเคยเข้าโรงพยาบาลบ่ยายป่วยเคยป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่
บ่ฮู้หัวโรงพยาบาล
เอา บ่เคยไปดิ
คันไปป่วยไปฉีดไปน้องเขาไปโรงพยาบาลแม่ไปอยู่แต่แม่เองนี่ดิไปเจ็บไปไข้ไปป่วยไปโชคสิ บ่มี
บ่มี
บ่มีเลย
โอ้ นี่บุญวาสนาตัวเนาะอายุร่างกายแข็งแรงบ่เคยเข้าโรงพยาบาล เจ็บไข้ได้ป่วยอายุจนถึง99บ่เคยป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยบ่ยายบ่
ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ไปที่ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานที่เข้าโรงพยาบาล
จ้า
แต่สิป่วยเขาไปนอนโรงพยาบาลนี่บ่เคย
บ่มี
โอ้
เอาที่พ่อเสีย
ยิ้มแย้มแจ่มใสร้องเพลงได้บ่ยาย
มันว่าเดี๋ยวเขาโรงเรียนทนได้ลูกมาเกิดก่อนโรงเรียน
บ่ มันเกิด <laughs> เกิดก่อนโรง อ๋อลองก็ไก่ ห้องหูได้บ่
ขอไก่ขอไข่นี่หูอยู่สระอีสระอือสระอูสระอูไล่ไปได้อยู่
อ๋อไล่ได้
หังมันบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าโรงเรียน เขียนหนัง เขียนหนังสือเป็นบ่
เขียนหนังสือกับเห็นล่างมากับเขียนถือเขียนได้อยู่
อ๋อตะเขียนตามนี่เขียนถือเขียนได้อยู่
จ้า จ้า
ร้องเพลงนี่เป็นบ่บัดนี้ร้องเพลงสมัยแต่ก่อนเขาร้องเพลงอย่างยาย
โอ้ย บ่เดี๋ยวนี้มันหลายเพลงเนาะตะกี้เห็นเราแต่เพลงสั่นเนาะ
เอา บ่มาแนมจักพี่นะพี่
ฮะ
เอาร้องเพลงที่เคยยายเคยร้องแต่สมัยสาวๆเอา
โอ้ยจะมาเกิดว่า
จำได้บ่
บ่มีเลยบ่มี
โอ้
อุ้ยหมดเด้อเบิ่ง
หมดเนาะ
เบิ่งนางกวยหมดยกไหม
นั่งคุยหมดได้นั่งคุยหมดเอาขยับขยับโอ้ยายเนาะ
บ่เคยจักเทื่อ
พาดอายุ100 ปียายซื้อหยังก็ยังไม่ได้ถามอยู่
ชื่อย่าหยังย่าย้อน
ฮะ
ย้อน
ยายย้อน ย้อน
ย้อนทุ่มพัด
ยายย้อน ขุม
ทุ่ม
ทุมพัด
จ้ะ
อายุ99ปีป๊าดพี่น้องเอ้ยอายุ99ปีร่างกายแข็งแรงย่างได้ ร้องเพลง จำบ่ได้
ร้องเป็น จำบ่ได้
สมัยแต่ก่อน
ร้องได้แต่เพลงศาสตร์จริงๆแต่เพลงศาสตร์เนาะมันบ่มีเพลงคือซุมื้อ
<laughs> เออบ่ โอ้สมัยแต่ก่อนบ่ค่อยมีเพลงเนาะบ่ค่อยมีวิทยุนำบ่
แม่นอยู่
ยาย
ถามเป่าได้หมด
โอ้ยยาย ลองเดิน เดินนี่หลังค่อมตามปกติเนาะ คือคนเฒ่าก็ต้องนั่ง แต่ว่าเจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บขาบ่เวลาเดิน
บ่มีบ่เจ็บ
ว่า ลองย่างเมืองบ่เชื่อ
บ่เชื่อแล้วคุณย่าเขาก็ย่างไปไหวๆไปสิหังเป็นมันดอมตัวนี้
อ๋อมันจะดองอย่างนั้นเนาะ
เออ
มันกระจองธรรมดาแหละยาย
เออ
อายุ90 99แล้วสิคือจังผู้บ่าวคือจังผู้สาวแต่ก่อนก็บ่ได้เนาะ
บ่มีแล้ว
นี่ อุ้ยร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องเอ้ยยาย
ก็ไปใกล้ๆกันมันก็เป็นลง
สาธุ ยาย อวยพรให้คนเบิ่งคลิปนี้เนี่ยครับ เอาหันหน้ามานี่อวยพรให้ผมอวยพรให้ลูกหลาน ให้เฮ็ดจังไดจังแสให้อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขคืออย่างยายก็ได้บ่มีความทุกข์ความโศกเอาอวยพรหันหน้ามาเนี่ย
มันบ่มีแม่นหยังไงลูกแล้วแต่จิตแต่ใจของเจ้าของเนาะลูกฮะ
ครับ
แล้วแต่บุญวาสนาสัตตา
ครับ
ทำอันใดก็มันก็คือจังความมุ่งมา่ปรารถนาของแม่อยู่ อันมันคำมาเกินมันก็บ่เกิน
ครับ อวยพรให้เลยแม่นบ่นี่
ให้เลยเนี่ย
อวยไม่อวยให้ลูกให้หลานผู้อยู่ทั้งใกล้ทั้งหยังให้
ทั้งใกล้ทั้ง
เอ้ย
เอาอวยพรมึงไอ้
ก็ให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเลยเนาะ บ่ให้เป็นหยังแล้วอันใดก็อย่าถึงมาใกล้มาใกล้สิ เป็นจังบุญวาสนาสัตตา
ครับ
ให้ลูกให้ต่อไปอยู่ดีมีแห้ง ปรารถนาสิ่งใดค่ะมันได้สิ่งนั้น หาเงินหาทองก็เป็นเงินเป็นทอง
โอ้ยสาธุสาธุสาธุยายโอ้ก็ให้ละคุณยาย
จ้า
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้า
อย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วย
จ้า
โอ้สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
บอกก็ว่าผู้เว่ากับทะลุผู้ว่ากับทะลุ
สาธุสาธุได้ยายนะสาธุ
สาธุ
อยู่100 ปีแท้ๆ
ลอยคัก
100 ปีเกินพร้อม
โอ้
ลอยคักคัก
เอาให้เกิน100 ปีได้ยายเนาะ
เอาให้100 กว่าเด้อยายเดี๋ยวสิมาหาเด้อนี่
จักแล้ว
สิได้เอาของขวัญมาให้
สาธุสาธุครับขอบคุณที่รับชมครับ
สา จ้า